ฟังแล้วอึ้งจากใจต้องเตถึงน็อตวรฤทธิ์ หนังที่เป็นกระแสอยู่ตอนนี้พูดไปคงไม่มีใครรู้จักสำหรับหนังเรื่องสัปเหร่อที่ตอนนี้รายได้พุ่งทะยานกว่า500ล้านบาทแล้วนะคะ หนังเรื่องนี้กำกับภาพยนตร์โดยต้องเตทิติ และแฟนๆที่ติดตามก็คงจะเห็นไลฟ์สไตล์การแต่งตัวของต้องเตในมาดเซอร์เซอร์พร้อมกับเรื่องราวในชีวิตที่ทำเอาหลายคนอึ้งมากเลยนะคะ จากกระแสหนังดังกล่าวปังมากเลย เลยทำให้มีคนไปขุดคลิปวิดีโอเมื่อ 6 ปีที่แล้วที่ต้องเตเคยไปออกรายการแฉ โดยมีน็อตวรฤทธิ์เป็นหนึ่งในพิธีกร ซึ่งช่วงหนึ่งของรายการต้องเตได้ปรากฏตัวในสตูดิโอ โดยสวมเสื้อสีขาว ลักษณะขาดวิ่น และกางเกงยีน พร้อมด้วยรองเท้าแตะ ขณะเดียวกันนั้นน็อตก็ได้พูดขึ้นมาว่า ที่ยืนงงไม่ใช่ไรนะ หาของมีค่าไม่เจอ นอกจากนี้ยังกล่าวอีกว่า คุณแต่งตัวอะไรของคุณ คุณไม่ให้เกียรติรายการพวกเรา ทำไมแต่งตัวให้มันขาดขนาดนี้ และภายในรายการเป็นการสัมภาษณ์ต้องเตทั่วๆไปนะคะ แต่ภายหลังจากคลิปวิดีโอถูกเผยแพร่ไปตั้งแต่ปี 2560 ปัจจุบันมีชาวเน็ตย้อนกลับไปรับชมคลิปวิดีโอดังกล่าวอีกครั้ง พร้อมกับวิพากษ์วิจารณ์คำพูดของน็อตและพิธีกรท่านอื่นๆ เนื่องจากเหมือนเป็นการพูดเหยียดและไม่ให้เกียรติแขกรับเชิญ ล่าสุดต้องเตก็ได้เปิดใจสำหรับประเด็นดราม่าดังกล่าว โดยกล่าวว่า ดราม่าที่เกิดขึ้นก็พอเห็นอยู่บ้างครับ รายการที่ไปถ่ายนานแล้ว 5 ปีได้แล้วครับ ผมไปรายการก็แต่งตัวประมาณนี้ หนักกว่านี้ด้วยครับ ผมไม่อยากให้มีกระแสดราม่าเลยสักครั้ง อาจจะเป็นเพราะเราแต่งตัวแบบนี้ มันเป็น character ด้วย เวลาไปงานไปออกรายการ เราอาจจะไม่รู้ว่ามันต้องแต่งตัวดีหรือไม่ดี เราแค่เป็นตัวของเราเอง เราอาจจะดูไม่ให้เกียรติด้วยซ้ำ ผมอาจจะสมควรโดนด่าด้วยซ้ำครับ ผมไม่ได้ซีเรียสเลย ตอนนั้นไม่ทราบว่าแกพูดอะไร ไม่ได้ซีเรียสกับคำพูดของใครเลยครับ รถทัวร์อย่าไปลงพี่เขาเลยนะครับ อย่าไปด่าพี่เขาเลยครับ ผมอาจจะผิดเองด้วยที่แต่งตัวแบบนั้น มันไม่มีอะไรเลย แค่เป็นตัวเองไปออกรายการ และรายการนั้นก็จบไปนานแล้วด้วยนะครับ ผมไม่ได้โกรธพี่เขาเลยครับ ไม่รู้ว่าจะต้องโกรธพี่เขาเรื่องอะไร ยินดีร่วมงานได้ครับ ได้กับทุกคนเลย ผมไม่ได้มีปัญหากับใครเลยครับ บอกให้โกรธ ผมก็ยังไม่รู้ว่าจะโกรธเรื่องอะไรเลยครับ มันไม่ได้มีผลกับผมเลย ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปข้อมูลข่าวสารดีๆ ด้วยนะคะ